เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ลมหนาวก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปล่อยว่าว จุฬาสองขนาดนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ตัดเราคลิปช็อตอยู่ ใส่เป็นแอกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขยับแอกก่อน ผมไม่ใช่คนใต้นะครับผมเป็นคนเหนือ แต่ว่าสนุมีไหมก็มีแหละ ก็ อารมณ์ก็หน่อยแล้วลมก็ไม่ได้แรงเลยขนาดนั้น เดี๋ยวรอลมไป โอ้ ไปไหมไปไหม ไปไหมไปไปไหมไป ไม่ไปอ่ะเดี๋ยวไป ทีหนึ่งเราอย่าให้หมดความพยายามกับไอ้ว่าวบ้านี่ ทำให้ผมไม่ได้หรอก ถามว่าว่าวใหญ่มีไหมก็มี เป็นเมตร 50ด้วยแต่หักไปแล้ว เราก็ทำใจกันกับมัน เรา วันนะ หยับสนุกแป๊บอ่ะเอาขึ้นซะละ เอ้ย โอ้ย โอ้ F16 F16 โอ้ย ไปไหนแล้ววะ อุ้ย เบาหัวครับเบาหัว เดี๋ยวเกิดการแก้ไขแป๊บนึงครับ นี่ เจอ เอ้ย เอาหนักหัวแล้วเปล่า ใครรู้ก็บอกมาได้นะครับทุกคน จริงๆอยากจะทำคลิปแนวแบบ เพชรนะพี่เพชรคนเฮ็ดว่าว ก็จะทำตามให้เหมือนแล้วกัน3 2 1ไป แล้วโอ้โหเสียตา โอ้ยขึ้นยังวะ ไปดูกันเลยขึ้นยังเนาะ ดูบรรยากาศลมเล็กน้อยครับ โอ้ ลมก็แรงนะ ไม่ได้แรงมาก ครับผมอยู่ภาคเหนือนะก็มีภูเขาด้วย นี่กูมาถ่ายว่าวหรืออะไรเนี่ย อ่ะดูภูเขาก่อน ลมหนาวภาคเหนือก็ไม่ได้แรงมากครับ แต่ตอนนี้ ว่าวไปนู่นแล้ว แถวนู่นอะ ไปเก็บก่อน โอ้ตกตรงนี้ไงครับ นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับคุณ ไม่ใช่ทำคลิปนะปล่อยว่าวกัน คือลมมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ หรือว่าผมทนลมไม่ได้วะ ไป มันลมก็ไม่ได้แรงนะ ว่าวเมตร 50ผมก็ปล่อยขึ้น มันเป็นไรวะ ก็ไม่เข้าใจวะเฮ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่ดีกว่า ก็จากสภาพลมก็ว่าผมน่าจะทนไม่ไหวจริงแล้วว่ะ โอ้ คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์ไม่แน่ใจก็คอมเมนต์นะมันไงเหมือนเปล่า ไปเจอกันบ๊ายบายโว้เหี้ยเนี่ยโว้ เผาได้ไหมเนี่ย